สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อยค่ะ คืออ้อยอ่ะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมากก็คือว่า ตัวคนเดียวเนี่ยคือโรคเยอะมากคือเป็นทั้งห้าโรคก็คือเป็นไขมัน น้ำตาลในเลือดกรดไหลย้อนแล้วก็ไมเกรนแล้วก็ภูมิแพ้ค่ะก็คือ อ้อยทำงานวงการบันเทิงบางทีไม่ได้พักผ่อนบางทีแบบว่าคือกลับก็ดึกๆอะไรเงี้ยก็จะมีผลกับการที่เราเล่นละครนี้มากเลยค่ะ ช่วงหลังๆก็เลยแบบว่าออกมา ก็คือเหมือนมารักษาตัวเองพอดีได้รู้จักมะโฮเนี่ยก็ มีคนแนะนำค่ะบอกว่าเออภูมิแพ้พี่กินแล้วหายนะอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่เป็นภูมิแพ้คือเช้าตื่นขึ้นมานี่คือจามแบบ คือแบบจามแบบว่าแบบ เหนื่อยอะจามจนเหนื่อยอะ ก็เลยกินถามว่ากินเยอะไหมคือครั้งแรกเนี่ยคือแค่ก่อนนอนแค่ซองเดียว แล้วก็ตอนหลังก็คือเพิ่มก็คือเช้าเย็น แล้วก็มาเช้ากลางวันเย็นถามว่าดีขึ้นไหมอาการดีขึ้นมากก็คือจากที่เป็นภูมิแพ้ที่เคยจามเนี่ยก็คือจะน้อยลงก็คือถ้าไม่เจออากาศที่ที่ที่มันมันแบบเลวร้ายอะไรเงี้ยก็คือจะไม่ไม่ไม่ค่อยมีอาการแบบดีขึ้นแล้วก็เรื่องกรดไหลย้อนเนี่ยคือ ลืมไปเลยค่ะ แล้วก็เรื่องไขมันกับน้ำตาลเนี่ยคิดว่าดีขึ้นนะคะเพราะว่ามันไม่มีอาการที่ทำให้เรารู้ว่า คือแบบมึนหัวหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็คือสุขภาพดีขึ้นมากค่ะดีดีขึ้นคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดว่า เก้าสิบห้า ค่ะ แค่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือ บางทีบางทีก็มีบ้างอ่าเรื่องแบบ แบบเจออากาศที่เนี่ยก็คือจะมีแต่ก็น้อยคือถ้าไม่ไม่ไม่แน่จริงคือก็จะไม่มีเลยค่ะก็คือคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองที่ที่จะหายค่ะทุกโรคก็คือโอเคหมดเลย